สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้ำ Confirm Academy นะคะ วันนี้เนี่ยน้ำก็พาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ของบริษัท Confirm Tour นั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็จะมีการจำแนกหมวดหมู่ออกเป็นหลายอย่างด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเช่าหรือว่าโรงแรมที่พักร้านอาหารนะคะ รวมถึงมีข่าวสารบทความแล้วก็มีคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ส่วนที่น้ำจะพาไปเจาะลึกนั่นก็คือในเรื่องของรถเช่านั่นเองค่ะ โดยหน้านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของรถเช่าที่ จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ ถ้าเล็กสุดก็จะมีตั้งแต่รถตู้นะคะ ประมาณ 10 ที่นั่งถึง 12 ที่นั่ง แล้วก็จะเป็นมินิบัส ไมโครบัส แล้วก็ขึ้นมาเป็นรถบัส 40-50 ที่นั่งตามลำดับเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ รถที่น้ำจะนำมาเสนอนั้นก็คือเป็นรถมินิบัสนะคะ ประมาณ 17-20 ที่นั่งนั่นเอง โดยรถมินิบัสนะคะ ถือว่าเป็นรถที่เราขายดีมากๆในช่วงนี้นะคะสำหรับตัวรถมินิบัสเนี่ยจะเป็นรถบัสขนาดเล็กนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นมาจากรถตู้นะคะ ตัวคุณสมบัติของรถมินิบัสนี้นะคะ ก็คือสามารถเหมาะสำหรับกรุ๊ปที่เป็นครอบครัวหรือว่ากรุ๊ปย่อยๆนะคะ สามารถไปเที่ยวกับเพื่อนได้ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงมากด้วยนะคะสำหรับราคาของรถมินิบัส 16-20 ที่นั่งนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 4,500 บาทนะคะ ก็คือภายในกรุงเทพนั่นเอง แล้วก็ราคา 5,000 ก็จะอยู่ตามไม่เกิน 300 กิโลเมตรจากกรุงเทพนะคะ เช่นอยุธยา อัมพวา ราชบุรี พัทยานะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ 5,000 บาทค่ะ ส่วนถ้าไกลขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของจังหวัดจันทบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ หรือว่าเขาใหญ่ตามปากช่องอะไรอย่างนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะก็เป็นค่ารถพร้อมคนขับ แต่ว่ายังไม่ได้รวมน้ำมันและก็ทางด่วนนั่นเองค่ะ สามารถใช้งานได้ 12 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ถ้าเกินก็จะคิดเป็น OT จ่ายที่คนขับได้เลยนะคะ เป็นชั่วโมงละ 300 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนของตัวมินิบัสนี้นะคะ ก็เป็นรถที่ เรียกได้ว่าขายดีในทุกช่วงเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถขนาดที่ส่วนใหญ่เขาก็ไปกัน แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะสำหรับ ในภายในตัวรถนะคะ ก็จะมีทีวี ไมโครโฟน แล้วก็ สามารถเสียบ USB ฟังเพลงได้ แต่ว่าจะไม่ถึงขั้นคาราโอเกะนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถขนาดเล็ก มันก็จะมีการสั่นนิดหน่อยนะคะ ถ้าเรามีการร้องคาราโอเกะค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะก็จะรวมประกันภัยตามพรบรถนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้ท่านละ 50 บาทนะคะ อันนี้ก็จะคุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุภายนอกตัวรถด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถมินิบัส 16-20 ที่นั่งที่น้ำนำเสนอมานะคะ ก็สำหรับคนไหนที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูรถขนาดอื่นๆ ว่ามีขนาดใดบ้าง รายละเอียดการเช่าเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะ หรือว่า add Line มาที่ @ แล้วก็ confirmedtour นะคะ อย่าลืมมีตัว at ข้างหน้าด้วยนะคะ ก็จะมีฝ่ายเซลล์รอเสนอราคาให้ตลอดเวลาเลย ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันไหนนะคะ วันหน้ามีสินค้าดีๆ อะไรมานำเสนอก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ